สวัสดีค่ะมาพบกับพวกเราบ้านสวน Family นะคะ เช้าวันนี้อยู่ที่บ้านสวนเหมือนเดิมค่ะ เช้าวันนี้เราได้ปลามาแล้วหนึ่งตัวนะคะปลาทับทิมค่ะแล้วแล้วก็มีปลาตะเพียนด้วยค่ะ พี่ไหวเซียนแห่ของเราไป หว่านแหนะคะตอนนี้ก็ยังหว่านแหอยู่นู่นอยู่เลยค่ะ เมนูเช้าวันนี้เรากำลังจะทำ กับข้าวเช้ากินกันนะคะ พ่อบ้านอยากกินยำตะไคร้ตอนเช้าเลยค่ะทุกคนแล้วก็กำลังจะยำตะไคร้กันนะคะ แล้วเราก็ได้ไข่ปลามาค่ะเราจะทอดไข่ปลาใส่ไข่นะคะส้มไข่ปลาของชอบแม่ตุ๋มเลยค่ะ ได้อะไร ได้ปลาดุกมาอีกแล้วนะคะทุกคนอันนี้คือถั่วนะคะเราจะไว้ใส่ กับ ยำตะไคร้นะคะ เช้าเช้าอยู่บ้านสวนก็วุ่นวายนิดนึงค่ะวุ่นวายทำกับข้าวกินกันนะคะหลายคนสนุกสนานเลยค่ะ ได้มาอีกแล้วค่ะ รอบที่สองนะคะของเซียนหวานแห รอบแรกทับทิมและโอ้โหรอบนี้ปลาดุกค่ะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอโชว์ทุกคนหน่อยค่ะโอ้โหงามงามค่ะ นี่ค่ะเซียนแหมาไม่ไม่ต้องกลัวนะคะทุกคนกับข้าวเรา
อ่ะ
เราไม่ต้องออกบ้านเลยค่ะวันนี้ เราได้กับข้าวแล้วค่ะ
อ่ะ เหลืองนวลครับเหลืองนวล
โอ้โห สวยงามค่ะสวยงาม
นะนะครับ
โอ้โหทำไมมันงามจังเหรอ ยังกับไอ้ปลาดุกเผือกเลยเนาะ
ตัวใหญ่ เออ ดูระวังเด้อ
ค่ะเดี๋ยว วันนี้แม่ตุ๋มก็เก็บภาพบรรยากาศเช้าๆมาฝากทุกคนนะคะ
ระวังตาระวังตา
โอ้โห สนุกสนานกันใหญ่เลยค่ะวันนี้ อยากได้แบบนี้อีกสักห้าตัว
จัดไปจัดไป
จัดไป
<laughs> เซียนแหอยู่แล้วเออ
เราเข้าใจว่ามันจะไม่ได้นะคะเมื่อคืนนี้ฝนตกแรงแรงตอนนี้น้ำมันเต็มบ่อเลยอะค่ะ แต่ไม่พ้นมือนะคะไม่พ้นมือเซียนแหเรานะคะ ดูค่ะทุกคน ตัวงามมากเลยค่ะ โอ้น่าจะเกือบโลเนาะ
อืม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 
โอ้โหพ่อบ้านพ่อบ้านเทียบเลย น่าจะเป็นโลได้อะ ตัวใหญ่มาก เดี๋ยวทุกคนดูใกล้ๆเลยค่ะ สีสวยสวยค่ะปลาดุกเรา ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศการทำกับข้าวในครัวของเราเหมือนเดิมนะคะ นี่ยายกำลังจะทอดส้มไข่ปลาค่ะ เตรียมตัวทอดต้มส้มไข่ปลานะคะเช้านี้ แม่ตุ๋มก็กำลังจะทำยำตะไคร้ กินกันแต่เช้าเลยค่ะ เมนูแซ่บๆค่ะเดี๋ยวเราไปดู เสร็จไปแล้วหนึ่งเมนูค่ะ นี่คือว่านตูบหมูบนะคะ ว่านตูบหมูบทางภาคอีสานก็ชอบกินกันค่ะ หอมด้วยค่ะ บ้านสวนเอามาผัดใส่หมูนะคะ บางคนก็เอาไปลวกจิ้มน้ำพริกก็อร่อยค่ะ แล้วแต่คนชอบนะคะ นี่ค่ะทุกคน
น่าอร่อยมาก
หอมค่ะ
หอมจริงเลย
ชอบกินมากเลยค่ะ ส้มไข่ปลา ของฝากจากร้อยเอ็ดเลยนะคะเนี่ย มาไกลมาไกล เสร็จแล้วค่ะ ทอดส้มไข่ปลาเรานะคะ นี่เหลือหน่อยนึง ได้อีกหนึ่งเมนูค่ะบ้านสวน แต่ตอนนี้เซียนแหกำลังลงแหอยู่นะคะ ยังไม่กลับมาเลยค่ะทุกคน ก็ได้มาแล้วค่ะ เราได้ปลาทับทิมได้ปลาตะเพียนได้ปลา ดุกตัวใหญ่ๆค่ะ ปลาดุกตัวนี้เป็นโลเลยค่ะ ชั่งแล้วนะคะ ได้โล นู่นค่ะบรรยากาศ ของคนตก เอ่อหว่านแหนะคะกำลังพึบ
ตาเรื่องตัวเนี่ย
อันนี้เมนูมื้อต่อไปของพวกเรานะคะ จะลาบปลาดุกค่ะ เช้านี้ค่ะทุกคนได้เวลากินข้าวกันแล้วค่ะ
มาครับมาครับกินข้าวครับ
วันนี้ข้างล่างนะคะ หลายคนค่ะ
เมนูเมนูน่า อร่อยทั้งนั้นเลยครับเนี่ย โอ้โห
อันนี้ยำตะไคร้บ้านๆของพวกเรานะคะ สไตล์บ้านสวนค่ะว่านตุบหมูบนะคะ
อืม
เอามาผัดค่ะ
มีอะไรก็ใส่ใส่
แล้วก็ ทอดไข่ปลาค่ะ แล้วกำลังปอกมะม่วงนะคะ
มาครับกินข้าวกันครับอ่ะ
แซ่บเนาะ
แซ่บ
แซ่บแซ่บหลายเด้อ
แซ่บหลายเด้อค่ะมาค่ะทุกคนกินข้าวกันค่ะ
อืม
เมนูเช้าวันนี้ของบ้านสวนนะคะ จากการที่หาปลาแต่ยังไม่ได้กินปลานะคะ เราเมนูต่อไปเราจะลาบปลาดุกกันค่ะ วันนี้เราก็กินของที่เราไปเอามาก่อนนะคะ เพราะเรามีส้มไข่ปลาแล้วเรามีบ้านตุ่มหมูแล้วยำตะไคร้ค่ะ มีมะม่วงสุกด้วยค่ะ คลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราบ้านสวน Family ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบาย
ขอบคุณครับ